ดวงดี ทำนายฝัน ฝันเห็นดอกบัว ฝันเห็นดอกบัว ฝันว่าได้ถือดอกบัวไว้ในมือ ทำนายว่า คุณจะได้ลาภ ฝันเห็นดอกบัวตูม ได้เก็บดอกบัวสีแดง ทำนายว่า คุณจะหมดเคราะห์หรือหมดทุกข์ ถ้าเจ็บป่วยอยู่ จะหาย หรือถ้าปกติ คุณจะได้ลาภเป็นข้าวของเงินทอง ฝันเห็นบัวขาว ฝันเห็นบัวขาวอยู่กลางสระ หรือได้เด็ดดอกบัวขาว ทำนายว่า หญิงมีครรภ์จะได้บุตรชายน่ารัก หรือมิฉะนั้นจะได้ลาภยศ หรือหน้าที่การงานดีขึ้น ฝันเห็นดอกบัว ดวงความรัก ทำนายว่า คนโสด ให้อดใจรอ เพราะช่วงปลายปีนี้ คุณมีแววได้โคแก่มาเป็นคู่แน่ๆ ใครที่ชอบมีความรัก แบบปิดบังซ่อนเร้น ช่วงนี้จะรู้สึกร้อนรุ่ม เพราะกลัวความรักถูกเปิดเผย ความรักของคุณค่อนข้างจะห่างเหิน ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นัก คนโสดช่วงนี้จะไม่ค่อยเหงาสักเท่าไหร่ เพราะมีคนคอยเข้าหาคุณตลอดเวลา ทั้งคนที่รู้จักอยู่แล้ว และคนแปลกหน้าที่ไม่เคยเจอกัน คุณจะยังไม่ต้องการคนรักในเร็วๆนี้ แต่มีเพื่อนมีคนคุยด้วย ก็จะทำให้คุณรู้สึกดีไม่น้อย ฝันเห็นดอกบัว ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า คุณจะมีโชค ทางการเงิน หรือมีลาภลอยในช่วงสั้นๆ แต่ก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด ช่วงนี้รายรับรายจ่าย อย่าให้คนอื่นดูแล เพราะอาจจะโกงเงินคุณไปได้อย่างง่ายดาย ธุรกิจต้องอาศัยผู้ใหญ่ คอยเป็นที่ปรึกษา หรือดูแลผลประโยชน์ให้ งานจึงจะไปได้ดี การงานของคุณจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่คุณต้องใช้ความพยายามของตัวเองเข้าช่วยเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามคำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ